สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการผ่าทะลุขายตรง กับดิฉันชนานันท์เขียวชอุ่มค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ถ้าคนผู้ชมติดตามเมื่อวานนี้ค่ะ เราได้พูดคุยนะคะ ถึงเรื่องของการช่วงชิงทางการตลาดไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างสินค้าขึ้นมาใหม่ การสร้างสินค้าเลียนแบบนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกันต่อนะคะ แต่พูดคุยในเรื่องของการใช้สื่อกันบ้างค่ะ ส่วนผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ บรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์คุณกายไพรินค่ะ สวัสดีค่ะคุณกายคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเมื่อวานนะคะเราได้พูดถึงเรื่องของสินค้าไปแล้ววันนี้ค่ะเรามาพูดถึงเรื่องของสื่อกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
ว่าปัจจุบันนี้ค่ะอยากจะถามคุณกายนิดนึงว่าบริษัทขายตรงเองสื่อการใช้สื่อของบริษัทขายตรงนะคะขณะนี้มีอัตราเพิ่มมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ต้องยอมรับว่ายุคนี้สมัยนี้ในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
บริษัทเครือข่ายขายตรงจำนวนมากเลย หันมาใช้สื่อทีวีดาวเทียมผมว่าโหแบบสูงมาก
เยอะมากค่ะ
สูงมากฮะตอนนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยแทบไม่มีเลยก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่ 1-5 ไปใช้ฟรีทีวี ก็ยิงสินค้าสปอร์ตสร้างภาพลักษณ์จบ
ค่ะ
แต่บริษัทเครือข่ายขายตรงจำนวนไม่น้อยหันมาใช้สื่อทีวีดาวเทียมเนี่ยคือจัดรายการนำเสนอ การทำอาชีพเครือข่ายทำอย่างไร สินค้าดีอย่างไรนำเสนอต่อเนื่องมา จนกระแสแรงสุดๆชั่วโมงนี้
ค่ะ
จนวงการเครือข่ายขายตรงจำนวนไม่น้อยที่ก็คุยกันนะเขาบอกว่ายุคนี้สมัยนี้ใครก็ตามนะ ถ้าไม่หันมาใช้สื่อทีวีดาวเทียม โอกาสที่จะสร้างการเติบโตแทบมองไม่เห็น
อืม
โดยเฉพาะบริษัทเปิดมาใหม่
ค่ะ
หรือบริษัทที่ไม่เขาเรียกไม่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่เป็นที่รู้จักถ้าเกิดไม่ใช้สื่อทีวีดาวเทียมเป็นหัวหอกในการทำตลาด โอกาสที่จะพังงานในอุตสาหกรรมนี้นี่พูดง่ายปิดประตูได้เลยนะครับ
ค่ะต้องบอกนิดนึงว่าบางคนอาจจะรู้จักหรือว่ายังไม่รู้จักดีพอคุณกายคิดว่าปัจจุบันนี้ทีวีดาวเทียมเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมหรือว่ายอมรับมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ มันเป็นสื่อทางเลือกไง
อืม
เป็นสื่อทางเลือกอีกแขนงหนึ่ง
ค่ะ
ที่สามารถ มาชมรายการนั้นๆได้แบบเต็มอิ่ม
อืม
พวกฟรีทีวีมีข้อจำกัดเยอะ
ค่ะ
แพงก็แพงคนไปใช้
อืม
พูดง่ายอย่างเราไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อเวลาบางที นาที 3-4 แสนบาทนี้
แพงแพงมากใช่ไหมคะ
2-3 แสนบาทต่อนาทีนะหมายถึงว่ารายการเรตติ้งดังๆเนี่ย
โอ้โห ค่ะ
ถ้าละครดังๆช่วงเวลา 2-3 ทุ่ม4 ทุ่มเลยนะ
ค่ะ
3-4 แสนบาทต่อนาทีนี่ยังต่ำเลยนะ
โอ้ค่ะ
นาทีเดียวอ่ะ
อืม
หายไปแล้วแล้วบริษัทเครือข่ายเขาต้องจะมีปัญญาอะไรไปจ่ายใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้นคนเลยหันมาใช้ทีวีดาวเทียมเพราะชั่วโมงหนึ่งแค่ 15,000 20,000 กว่าบาท
อืมโอ้โหต่างกันเลยนะคะ
แล้วแต่นะนี่เป็นชั่วโมงเลยนะใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ประมาณเต็มถัวเฉลี่ยคือ 20,000 บาทต่อ1ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
สามารถนำเสนอได้เลยแบบเข้าใจง่ายเลยเต็มๆเลยเนี่ย
เต็มรูปแบบอืม ค่ะ
แต่อาศัยออกบ่อยไง
อืม
ออกทุกวันทุกวันวันละหลายหลายรอบเนี่ยคนก็จะติดตามดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆสินค้านี่มันดียังไงบริษัทนี้มันดียังไงทำขายตรงมันดียังไงดูไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะพอใจนะ
ค่ะ
ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องทำไง
ค่ะ
ผมบอกนะคือดูรายการทีวีดูไปเรื่อยๆถ้าไม่ชอบหรือไม่พอใจก็ไม่ต้องทำนั่นน่ะง่ายกว่ากันเยอะเลยนะฉะนั้นวงการเครือข่ายขายตรงถึงได้เปลี่ยนไปเยอะตอนนี้นะครับ
ค่ะหรือว่าทำไมวงการเครือข่ายขายตรงนะคะถึงหันมาให้ความสนใจกับสื่อทีวีกันมากอย่างเห็นได้ชัดในปัจจุบันเลยแล้วอนาคตล่ะคะของสื่อหรือว่าการเนี่ยค่ะทำการตลาดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะบริษัทเครือข่ายขายตรงเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเยอะ
อืม
แข่งขันกันเยอะ
ค่ะ
จะใช้วิธีพูดปากต่อปากไป present สินค้าทีละคนสองคนเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ทันกินนะ
ค่ะ
เพราะคำว่าขายตรงเราเดินเข้าไปบ้านไหน เขายังเมินนะพูดง่ายๆนะ
ไล่ออกนะบางบ้าน <laughs> ค่ะ
เมินบางคนรำคาญอ่ะใช่ไหม รำคาญอ่ะเพราะว่าเขาได้ยินแต่บริษัทใหญ่ๆ
อืม ค่ะ
ดังๆนะอีกเรื่องนึงยิ่งบริษัท no name โอ้ไปคุย over อย่างนี้
อืม
รำคาญสุดๆฉะนั้นทางที่ดีนะมาหันมาใช้สื่อทีวีดาวเทียมเนี่ย
ค่ะ อืม
ออกไปทุกวันทุกวันทุกวันคนก็จะได้เห็นภาพเห็นหน้าตาสินค้าตัวตนเป็นยังไง
ค่ะ
ใช้แล้วมันดีอะไรยังไงเห็นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆไงนี่เขาเรียกรูปแบบใหม่ในการนำเสนอ เพราะบริษัทที่ไม่ใหญ่ไม่ดังเท่าไหร่คนไม่รู้จักจะไปพูดปากต่อปากโอ้ยไปสู้เขาได้ยังไง อย่างที่บอกบริษัทเกิดขึ้นมากมายไม่หันมาใช้สื่อ แล้วคุณจะไปสู้คนที่ใช้สื่อได้ไงมันถามคำเดียวนะไม่มีทางเป็นไปได้เลยใช่ไหมคุณอาจจะหลอกตัวเองได้ไม่3 เดือน6 เดือนหรือเต็มที่ไม่เกินปีหนึ่งหรอกหลังจากนั้นคุณก็จะรู้เองว่า บริษัทใช้สื่อ กับบริษัทเราไม่ใช้สื่อใครจะทำตลาดได้ดีกว่ากันเนี่ยมันวัดกันได้ชัดๆเลยนะครับ
ค่ะนะคะต้องเรียกได้ว่านะคะตอนนี้ทุกค่ายคือหันมาให้ความสนใจนะคะในการใช้สื่อกันมากขึ้นค่ะเรียกได้ว่าอีกหน่อยนะคะการบริหารงานหรือว่าแม้แต่ตัวผู้นำเองนะคะก็คงจะต้องมีการทำงานแบบเดิมๆแต่ว่าแล้วค่ายไหนล่ะคะที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอยากให้คุณกายลองบอกให้ฟังหน่อยละกันค่ะว่าถ้าเขาไม่ใช้สื่อเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรคะ
ครับ ใครก็ตามนะไม่ทันกระแสความต้องการของประชาชนของผู้บริโภค
ค่ะ
คุณก็จะตกยุคตกสมัย
อืม
ใครจะคิดแหละเมื่อก่อนนะขายตรงนะเมื่อ 8-9 ปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
บริษัทยักษ์ใหญ่หลายค่ายเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้สื่อ เพราะว่าเขาเอางบประมาณนี้ไปจ่ายผลตอบแทนให้สมาชิกสมาชิกนั่นคือสื่อ ตอนนี้เป็นไงอ่ะ
ค่ะ
ค่ายใหญ่ๆหันมาใช้สื่อเป็นร้อยล้านหมดแล้วตอนนี้80 ล้าน100 ล้านต่อปีอ่ะพูดง่ายๆนะ แล้วคุณบริษัทเล็กๆน้อยๆอ่ะคุณไม่ใช้คุณจะเอาอะไรไปสู้ได้ เห็นไหมเพราะมันจำเป็นนะโดยเฉพาะโลกอนาคตนะมันจำเป็นเลย เพราะสื่อเนี่ยมันเข้าถึง ห้องนอน ทุกซอกทุกมุมของโลก
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้คำว่าสื่อมีหลายอย่างนะสื่ออินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้
อืม
ทีวีก็ใช้ได้ทีวีดาวเทียม
ค่ะ
วิทยุชุมชนเนี่ย สี่อย่างเนี่ยถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญที่สุดคนที่มาทำอาชีพเครือข่ายขายตรง ถ้าเกิดไม่มีถือว่าสี่อย่าง ไม่มีถึงสองอย่างเลยว่าคุณล้มเหลว
ค่ะ
ล้มเหลวเลยนะ จะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ทันกินแล้วเพราะคนเขาบอกว่าคนที่ลงสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยไอ้พวกหลอกลวง
อืม
เขามองแบบนี้จริงๆเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เพราะลงเฉพาะสื่ออินเทอร์เน็ตส่วนมากบอกทำงาน3 เดือนมีรายได้ 1.5 ล้านอย่างนี้ ทำงานปีหนึ่งมีรายได้3 ล้านอย่างนี้ เขามองว่าหลอกลวงกันไปหมดแล้วทีนี้ เพราะไอ้คนที่โฆษณาแบบนั้นน่ะไอ้พวกทีมก็เคยเห็นหน้าตา
อืม
ทุกวันนี้เงินผ่อนรถเบนซ์นี่ไม่มีเลยพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
นี่เรื่องจริงนะไอ้พวกที่ลงโฆษณาในอินเทอร์เน็ตอ่ะ หายหน้าไปไหนหมดตอนนี้ เพราะอยู่ไม่เป็นที่แล้วไงตอนแรกโอ้บริษัทนี้ดีสุดยอด พอทำไปปี2 ปี ความสุดยอดหายไปไหนหมด คนพวกนี้นะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ทุกวันนี้นะไม่ใช่ไปโกงนะอายไง เพราะตัวเองล้มเหลวไปหลอกเขาไว้เยอะไปสร้างภาพไว้เยอะ บางคนบอกเอ้ยมาเข้าไปทีมงาน เข้าเป็นสมาชิก ในกลุ่มผมเมื่อกลุ่มเราเดี๋ยวฝึกอบรมให้ทำแค่เดือน2 เดือนได้รับเงินรายได้ปุ๊บ100,000 200,000เห็นไหมเอาเข้าจริงทำไม่ได้ไง
ค่ะ
ภาพลวงตาลักษณะแบบนี้จะเริ่มหดหายไปจากวงการเครือข่ายขายตรง
อืม
คราวนี้มันจะมาเจอของจริงหรอคราวนี้
ค่ะ
ก็คือเห็นหน้าตากันจะๆเลย
อืม
เพราะคนเราหลอกหรือไม่หลอกเนี่ยมันดูผ่านรายการทีวีไปเลยดีกว่าใช่ไหมให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยว่าไอ้นี่เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมถ้าบางคนลวงโลก
ค่ะ อืม
ต่อไปเขาจะจำหน้าได้เลยว่าไอ้นี่เป็นพวกลวงโลกใช่ไหมเห็นไหมฉะนั้นโลกเปลี่ยนไปฉะนั้นถ้าคุณไม่เปลี่ยน
ค่ะ อืม
คุณก็อยู่ยากอ่ะในวงการเครือข่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะพูดถึงการเข้ามาใช้สื่อนะคะให้คุณกายช่วยเสนอแนะหน่อยละกันสำหรับอาจจะเป็นบริษัทเปิดใหม่หรือว่าบางบริษัทที่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะกำลังดูรายการของเราอยู่แรกเริ่มเลยเนี่ยควรจะมีการจัดงบหรือว่าจะยิงโฆษณาหรือว่าจะทำเป็นรายการอันไหนแบบไหนคะคุณกาย
ครับ คือเราต้องดูว่าสินค้าของเรานะ
ค่ะ
จะใช้สื่อไม่ใช่หลับหูหลับตาใช้นะ
อืม
กายพิลินบอกใช้สื่อเอาหลับหูหลับตามาใช้อย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้นะ
อ่ะค่ะ ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยนะผมมีโอกาสได้ไปคุยกับผู้ประกอบการ
ค่ะ
นัดแบบฉุกเฉินนะ เขาบอกว่ามาหารือหน่อยเกี่ยวเรื่องการใช้สื่อ
อืม ค่ะ
ไอ้จะลงผมต้องถามว่าเฮ้ยก็ต้องมี1 2 3นะใช่ไหม
อืม
ลงมันมีหลายอย่างลงเพื่อสร้างภาพลักษณ์เพื่อโชว์ตัวเอง
ค่ะ อืม
มันก็อีกแบบนึง
ค่ะ
แต่ถ้าลงก็เพื่อหวังผลเข้าเป้าอย่างนี้มันต้องอีกสไตล์หนึ่งไง ผมก็ต้องแนะนำเข้าไปนะว่าเอ้ยสินค้าคุณต้องดีนะผมย้ำนักย้ำหนานะว่า
อืม
สินค้าคุณต้องดี ถ้าสินค้าไม่ดีนะคุณยังไม่ใช่สื่อพูดง่ายๆนะเสียของนะเสียเงินฟรี
ค่ะ
ตอนแรกๆอาจจะได้หรอก สักพักหนึ่งพอคนใช้แล้วมันไม่ค่อยได้ผลนี่
อืม
ตลาดคุณก็จะตายเอาแล้ว
ค่ะ
คุณทุ่มทุนสร้างไปอ่ะ เมื่อกี้ 2-3 เดือนจะรวยเพียงชั่วค่ำคืนไม่ใช่ มันต้องว่ากันเป็นปี 2-3 เดือนมันแค่ออเดิร์ฟว่าคนว่าสินค้าคุณดีจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หลังจากคุณซื้อสินค้าไปใช้ปุ๊บมันดีจริงสื่อก็ต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะนั่นแหละมันถึงจะเป็นของจริงอย่างต่ำต้องมี6 เดือนอ่ะ
อืม
มันถึงจะรู้ว่า
ค่ะ
แนวโน้มว่าสินค้าคุณดีหรือไม่ดีแล้วการใช้สื่อมันจะต่อยอดได้หรือไม่เนี่ยมันต้องให้เวลาขนาดนั้นนะไม่ใช่หวังฟุกบุญหล่นทับผมบอกแค่เดือน2
อืม
เดือนคุณอยู่เฉยๆดีกว่า
ค่ะ
ผมก็จะแนะนำแบบนี้ เป็น10 บริษัทเลยทีเดียวนะเมื่อวานก็อีกรายหนึ่งอ่ะเขาต้องทำตามคำแนะนำผมอ่ะถ้าไม่ทำตามคำแนะนำผมนะเขาก็จะเสียรางวัลไป
อืม ค่ะ
โอกาสมีไม่บ่อยแต่ถ้ามีโอกาสแล้วไม่สามารถรักษามันได้นะ
ค่ะ
คุณก็เสียโอกาสไงฉะนั้นต้องใจเย็นสักนิดหนึ่งมาหารือเบื้องหลังก่อน
อืม ค่ะ
ฟรีฮะไม่เคยคิดตังค์พูดถึงนะ
อืม
ฟรีในการให้คำแนะนำปรึกษาเพราะว่าผมอยากให้ผู้ประกอบการเครือข่ายตัวนี้ใช้อาวุธให้มันเป็น
ค่ะ อืม
ให้มันถูกทางพูดง่ายๆนะคุณจะประสบความสำเร็จร่วมกับสมาชิกนะครับ
อืมนะคะโอ้ดูรายการของเราแล้วก็ถ้าใครที่สนใจยังไงก็มาพูดคุยกับคุณกายได้นะคะบอกเลยว่าฟรีด้วยนะคะเท่าที่คุณกายนะคะมีการพูดคุยให้ข้อเสนอแนะมานะคะ <coughs> การที่เขาเนี่ยที่บริษัทขายตรงเนี่ยเข้ามาใช้สื่อมากขึ้นนะคะมันช่วยเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะคุณกาย
ครับ ถ้าบริษัทเครือข่ายขายตรงไหนก็ตามนะ
ค่ะ
มาใช้สื่อทีวีดาวเทียมเต็มอัตราศึกนะ
อืม
ออกวันละ 3-4 รอบเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่สินค้าต้องดีจริงใช้แล้วชัดเจน
ค่ะ
ไม่ใช่สินค้าบ้าๆบอๆนะสินค้าซึ่งเป็นที่ต้องการของประชาชนเนี่ย6 เดือนรู้เรื่องฮะ ยอดขายนี่พลิกจากหน้ามือไปหลังมือเลย เดิมอาจจะมียอดขายเดือนละ3 ล้านบาท
ค่ะ
ถ้าเกิดสินค้าคุณดีจริง
อืม
ออกสื่อถึง
ค่ะ
15 ล้านบาท ผมว่าภายใน6 เดือนก็สามารถทำได้ ปีหนึ่งคุณสามารถได้ 40-50 ล้านบาท
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยไง
ค่ะ
เพราะได้หลายบริษัทเป็นแบบนั้นจริงๆนะถ้าที่ผมสัมผัสมาเนี่ย แต่เน้นย้ำอย่างเดียวนะ สินค้าต้องเยี่ยมต้องดีมีจุดขายเป็นของตัวเองเท่านั้นแต่ถ้าเกิดสินค้า ก็งั้นๆแหละใช่ไหมมาสร้างภาพลักไก่หลอกลวงคน แบบนี้อยู่ไม่ได้เกินไม่3 เดือน4 เดือนละก็เน่าก็แป๊ก เพราะประชาชนเขาไม่ศรัทธาเขาก็จะโจมตี ใส่ร้ายป้ายสีว่าบริษัทหลอกลวง หาสินค้าไม่ดี
อืม
มาเสนอผู้บริโภคใช้แล้วไม่เห็นผลเห็นไหมฉะนั้นการใช้สื่อทีวีดาวเทียมนะเน้นย้ำ
ค่ะ
สินค้าต้องเยี่ยมต้องดีจริงผมถามผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยนะ
อืม
บางคนก็พอผมซักมากๆนะชักอึกอักอึกอักผมบอกให้ดีจริงหรือเปล่า
ค่ะ
คุณกล้าท้าพิสูจน์ไหม
เออ
ไม่แน่ใจเว้ยตอนแรกโอ้ดีอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ
พอผมจี้
เออ
เฮ้ยชักลังเลเว้ยเห็นไหม
ค่ะ
ของดีมันต้องกล้าใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่ดีจริงอย่ากล้าอย่าท้าพิสูจน์แต่ถ้าดีจริงต้องกล้าท้าพิสูจน์ให้ประชาชนได้สัมผัสเลย
ค่ะ
คุณกล้าท้าถ้าไม่ดีจริงไม่เห็นผลตามสมควรนะคืนเงินเงี้ยกล้าป่ะถ้ากล้าคุณใช้สื่อโอกาสสำเร็จมีสูงมากนะครับ
ค่ะหวังว่าหลายคนตอนนี้นะคะคงหันมาใช้สื่อกันเยอะขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีอีกพวกนึงนะคะที่อาจจะบอกว่าตัวเองใช้แล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะจะเป็นเพราะอะไรนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
กว่า 10 ปี New Life ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพแบบนี้เพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันพลิกฟื้นเกษตรกรไทยให้เขียวชอุ่มกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งเลือกใช้ O2 Flavogen พืชผักผลไม้ใช้ได้ทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ร่ำรวยด้วย O2 Flavogen เท่านั้น
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับเข้ามาสู่รายการนะคะพูดคุยกันต่อนะคะในเรื่องของการใช้สื่อทีวีดาวเทียมนะคะหรือว่าสื่อต่างๆนะคะในวงการขายตรงหลายบริษัทนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยหันมาใช้สื่อแล้วแต่ทำไมนะคะไม่ได้รับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะมันเป็นเพราะปัจจัยอะไรนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะคุณกายคะมันเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ ครับ คนที่ใช้สื่อทีวีดาวเทียมไม่ประสบความสำเร็จมันมีอยู่ 2-3 ข้อ
ค่ะ
ข้อหนึ่ง เห่อตามเขา
อืม
เห่อตามกระแส
ค่ะ
ทั้งที่สินค้าตัวเองก็งั้นๆเนี่ยพื้นๆพูดง่ายๆนะพื้นๆไม่มีความโดดเด่นชัดเจนใช้แล้วก็ไม่ชัดเจนอ่ะ
อืม
ใช้สื่อแล้วโอกาสสำเร็จน้อยถามว่าสำเร็จไหมน้อยแต่ไม่คุ้มผมไม่ขอแนะนำให้ใช้
ค่ะ
บางบริษัทไม่ใช้บริการสื่อเดี๋ยวผมแนะนำบอกเอ้ยคุณไม่เหมาะผมบอกไปเลยนะใช่ไหม
อืม
ว่าสินค้าคุณไม่เหมาะทำไปก็ไม่โตหรอกไม่ต้องทำดีกว่าหาสินค้าเด่นๆมาทำผมบอกงี้เลยนี่ขนาดมาซื้อสัญญาเรียบร้อยแล้วผมไม่สนตรงนี้ไงใช่ไหมอย่างที่สอง
ค่ะ
เขาเรียกว่า กลยุทธ์ในการทำตลาดเชิงรุกคุณไม่มี
อืม
การทำการตลาดผ่านระบบเครือข่ายขายตรงนี่มันต้องมีลำหักลำโค่นที่ดี นี่หัวใจสำคัญนะ อย่างที่สามเลยไฮไลท์สุดๆถ้าเกิดคุณนะ
ค่ะ
ออกรายการทีวีดาวเทียมนะ วันละครั้งสองครั้ง หวังจะได้เกิดผลนะพูดง่ายๆนะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้หวังผลมากเลยออกไปแล้วหวังจะได้ผลประโยชน์ ผมว่าคุณอยู่เฉยๆดีกว่า ไม่ต้องมาอัดมันเสียเวลาหรอก
อืม
ใช่ไหมมันไม่ได้ผลใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องออกอากาศทุกวันเลย
อืม
ไม่ต้องวันละชั่วโมงหรอก วันละครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ออกทุกวันทุกวันทุกวันไม่ต้องนั่นเลยออกไปเรื่อยๆหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนี่ย
วันอืม ค่ะ
คนมันถึงจะดูว่าทีวีดาวเทียมมันปริมาณคนไม่ใช่ดูเหมือนฟรีทีวีแล้วรายการโหมีเป็นไม่รู้กี่สิบรายการเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องเปิดไปกว่าจะเจอรายการคุณอ่ะไม่ใช่อยู่ดีโอ้ยไปตั้งใจดูรายการคุณ
อืม
ไม่ใช่ใช่ไหมต้องใช้เวลาหน่อยฉะนั้นอาศัยออกความถี่เข้าไว้
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณไปทำสื่อทีวีนะยิงความถี่ไม่ได้ โอกาสประสบความสำเร็จมีแค่ 30% แต่ถ้าเกิดคุณสามารถยิงความถี่ได้ต่อเนื่องต่อเนื่องแต่ต้องสินค้าผมเน้นเลยนะสินค้าต้องดีด้วยนะ
อืม ค่ะ อืม
ออกมาทุกวันวันละ 3-4 รอบ 3-4 รอบเนี่ยออกทุกวันทุกวันเลยนะไม่มียกเว้นแม้แต่วันหยุดหรือวันพระวันโกนเนี่ย รับรองนะ โอกาสประสบความสำเร็จสร้างยอดขายคุณมีเป็น 100% เลย เป็น 100% นะผมเห็นหลายบริษัทนะเพราะสินค้าพอคนรู้จักบางคนเขาดู2 เดือน 3 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ดูจนเกิดความมั่นใจสนใจเขาถึงจะโทรมาติดต่อ
อืม
นั่นแหละใช่ไหมมันต้องใช้เวลาหน่อยไม่ใช่โอ้มันลงแค่
ค่ะ
2-3 ครั้งหวังผลนี่คุณไม่ต้องมาลงหรอกพูดง่ายๆนะไม่ต้องมาลงเสียเวลาช่องไหนก็ตามถ้าเป็นทีวีดาวเทียมนะมันต้องใช้เวลานานๆหน่อยสักระยะหนึ่งอย่างต่ำต้องมี3 เดือน 6 เดือนแหละ
อืม
ต้องออกทุกวันนะนั่นแหละกระแสมันจะเกิดแล้วคราวนี้เมื่อกระแสเกิดคราวนี้แล้วคุณมีความสุขกับการขายสินค้า บางบริษัทนะกระแสมันแรงๆนะไม่มีปัญญาผลิตสินค้าให้ลูกค้าคิดดูแล้วกัน
อืม
เห็นไหมความต้องการคนมันเยอะไง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องเล่นให้มันเป็นไม่ใช่เล่นไปตามกระแสตามความรู้สึกนั้นไม่ได้นะครับ
ค่ะนี่ต้องถามเลยค่ะว่าแล้วจะใช้สื่ออย่างไรคะถึงจะประสบความสำเร็จได้คะ
ครับ ต้องเกาให้ถูกที่คันนะ
อืม
การนำเสนออะไรแล้วแต่นะ
ค่ะ
คุณต้องการอะไร อันดับแรกนะภาพลักษณ์ของบริษัทต้องชูไปก่อนแต่คุณจะขายภาพลักษณ์บริษัท ยาวเกินไปไม่ได้เพราะประชาชนเขาไม่สนใจหรอกคุณจะภาพลักษณ์ยังไง คุณก็พูดเอง เขาเรียกว่าโชว์ตัวเอง ไร้ประโยชน์ฮะ มันต้องควบคู่ไปเรื่องการสร้างแบรนด์สินค้านั้นๆคำว่าสร้างชื่อเสียงให้สินค้า
อืม ค่ะ
สร้างความโดดเด่นให้สินค้าตรงนั้น ให้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชน เห็นไหมมันต้องควบคู่ไปแล้วในที่สุดต้องมาเน้นเรื่องสินค้าอยู่ดีสินค้าตัวนี้เด่นเรื่องอะไรสินค้าตัวนี้เด่นเรื่องอะไร ประชาชนเห็นบ่อยๆเขาจะมาบริโภคเอง นี่แหละคือความสำเร็จในการสร้างใช้สื่อให้เป็น
ค่ะ
ไม่ใช่มานั่งคุยโม้
อืม
เก๊กหล่อวางภาพลักษณ์อะไรต่างๆนี้ไม่ได้นะต้องเน้นโฟกัสไปตัวสินค้า แทนที่เราจะไปนำเสนอในห้องประชุม
ค่ะ
เราก็ไปนำเสนอผ่านรายการทีวีซะเลย
อืม
ให้พี่น้องประชาชนดูอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนี่แหละความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นจากตรงนี้นะครับ
ค่ะอยากจะทราบนิดนึงทราบนิดนึงค่ะคุณไก่คะสงสัยว่าอย่างการมาใช้สื่อเนี่ยค่ะในทีวีดาวเทียมเนี่ยจำเป็นไหมคะที่ผู้นำหรือว่าผู้บริหารเนี่ยควรจะมีการเปิดหน้าจัดรายการบ้างเพื่อให้คนเนี่ยได้รู้จักนี่ถือว่าจำเป็นไหมคะ
ครับ จุดเริ่มต้นในจำเป็นมากๆนะ ไม่ใช่ผู้ประกอบการเองไปหลบๆซ่อนๆอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ไม่ชูออกไปนะ
อืม
ผู้นำทัพต้องกล้าเผชิญหน้ากับสังคมไง
ค่ะ
ให้คนเห็นว่าเฮ้ยเรานี่แหละเจ้าของสินค้าตัวนี้ให้มันรู้ไปเลยดีกว่าใช่ไหมให้เขาเห็นหน้าตาบุคลิกคนนี้มัน
อืม
น่าเชื่อถือไหม
ค่ะ
หรือทำตาหลอกแหลกหลอกแหลกดูแล้วไม่
อืม
ดูได้เป็นคนที่ปิ้นป้อนอย่างเงี้ยใช่ไหมให้มันรู้กันไปเลยนะ
ค่ะ อืม
นี่คือสร้างจุดขายเบื้องต้น
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะเบื้องต้นเท่านั้น
อืม
หลังจากนั้นเมื่อพี่น้องประชาชนเห็นหน้าตาผู้ประกอบการคนนี้มันใช้ได้เว้ย
ค่ะ
ดูแล้วมันน่าเชื่อถือคงไม่หลอกเราแน่เว้ยงานนี้
อืม อืม
สินค้าคงไม่มั่วๆแน่ใช่ไหม
ค่ะ
เราค่อยโฟกัสไปที่ตัวสินค้าให้เขาเห็นว่าสินค้าเรานี่คือสุดยอด
อ
นี่แหละมันต้องมีลูกืเล่นแบบนี้
ม ค่ะ
จำเป็นนะเราต้องออกตัวอยู่ใกล้ชิดติดขอบเวทีกับประชาชนน่ะ ก็การทำเครือข่ายขายตรงนี้นะเราจะห่างประชาชนไม่ได้จะเกิดช่องว่างไม่ได้นะกับสมาชิกต้องอยู่ใกล้ชิดทำตัวง่ายๆสบายๆเขาจะได้เห็นว่าคนนี้
อืม ค่ะ
หน้าตาอย่างนี้พูดจาแบบนี้
แบบนี้
เราเหมาะที่จะเข้าไปร่วมงานกับเขาไหม
ค่ะ
เนี่ยประชาชนเขาจะมองอยู่ตรงนี้
อืม
สำคัญมากๆนะถ้าวงการเครือข่ายขายตรงนี้ถ้าไม่สร้างจุดขายจุดอันไหนที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวเองนี่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้การแข่งขันก็ต้องบอกว่ารุนแรงเพราะมีบริษัทขายตรงนี้มากมายนะครับ
ค่ะนะคะหลังจากมีการใช้สื่อไปแล้วยอดขายพุ่งทะยานขึ้นประสบความสำเร็จแล้วนะคะจำเป็นไหมคะในเรื่องของการลดว่าหลังจากนี้เราต้องลดใช้สื่อลงแล้วมันจำเป็นจะต้องลดลงไหมคะหรือว่ายังใช้ได้มากเท่าเดิมคะ
ครับ แนวความคิดของผู้ประกอบการมันมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
อย่างหนึ่ง
อืม
พอสร้างกระแสติดโหลมบนไปแล้วชื่อเสียงเกรียงไกรยอดขายตัวเองถล่มทลาย
อืม ค่ะ
โอ้ยฉันตัดงบเลยดีกว่าใช่ไหมเพราะดังแล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ดังแล้วไม่จำเป็นต้องใช้สื่อมาก
อ่า
อาจจะใช้นิดหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ถามว่าอย่างนี้ถูกไหมถูกครึ่งเดียวฮะ
อืมค่ะ
ถูกครึ่งเดียวฮะ คำว่าถูกในที่นี้นั่นหมายความว่า บริษัทเครือข่ายขายตรงอื่นเขาไม่ได้ใช้สื่อ
ค่ะ
แต่โลกความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย พอคุณลดลงไปถือคิดว่ากระแสดีแต่บริษัทคู่แข่งเกิดขึ้นมากมาย หันมาใช้สื่อโหมโรงโหมโรงเขาเรียกม้วนกลับอ่ะ ทำให้คนเสียโอกาสอย่างมาก เสียโอกาสนะ
อืม ค่ะ
ถ้าสมาชิกเห็นว่าธรรมชาติผมจะบอกให้นะ บริษัทไหนก็ตามที่ใช้สื่อมากๆนะ สมาชิกจะมันในการขายสินค้าอย่างมหาศาลเลยแต่พอลดสื่อลงไปปุ๊บ
อืม
สมาชิก เขาเรียกผู้บริโภคเริ่มหดหายไปเพราะส่วนใหญ่จะใช้เบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อเข้ามาแล้วก็โทรกลับไปเห็นไหมมันก็จะต่างไงพอเสร็จแล้วปุ๊บคู่แข่งเขาโอ้โหมาแรงมากเลยสินค้านวัตกรรมใหม่
อืม ค่ะ อืม
ออกมา คุมพื้นที่เลยเนี่ย
ค่ะ
ทำให้คุณเสียโอกาสและจังหวะเห็นไหมถ้าเกิดคุณลดการใช้สื่อ แต่ถ้าเกิดคุณยอดขายดีแล้วจัดงบอัดสื่อเต็มที่เต็มที่นะ
อืม
โอกาสที่คุณจะเพิ่มยอดขายมากขึ้นมากขึ้นนี่ มีสูงเป็นเท่าอีกเท่าตัว
อืม
เพราะดังอยู่แล้วสื่อก็เต็มที่คนที่ลังเลอยู่ใช่ไหมลังเลอยู่ที่ยัง ไม่ได้ใช้สินค้าคุณเขาก็จะหันมาใช้สินค้าคุณอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง บริษัทคู่แข่งที่จะมาถล่มก็เรียกมาแข่งขันกับคุณปุ๊บโอ้โหคุณใช้สื่อคุมพื้นที่ไปหมดเลยเขาจะมาสอดแทรกนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไงเห็นไหม
อืม
มันต้องดูดีๆนะบางคนเนี่ยนะโอ้ยรวยแล้วเราไม่สนใจอะไรนะคุณคิดผิดไง คิดผิดพูดถึงนะ มันจะเป็นช่องว่างให้บริษัทอื่นที่เห็นจังหวะเลยเขาเข้ามาสวมรอยทันทีเลย แล้วคุณเนี่ยจะกลับคืนมาได้เหรอเพราะเวลาถูกคนอื่นซื้อไปหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนั่นเลยคือเสียโอกาสพูดถึงนะไม่เชื่อคุณลองดูแล้วกันนะไม่เกิน6 เดือน บริษัทไหนที่พลิกตัวเองพลาดนะ
ค่ะ
วางแผนวางเกมรุกการตลาดพลาด
อืม
ถูกบริษัทคู่แข่งเข้ามาเสียบแทนเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่เกิน6 เดือนนะคุณไม่เจ๊งหรอกแต่ยอดขายคุณจะเริ่มลดลงมาเรื่อยๆเห็นไหม
อืม
มันจะต่างกันเยอะไม่เชื่อลองดูแล้วกันนะครับ
ค่ะระหว่างแสดงว่าระหว่างการที่ทุ่มใช้สื่ออย่างต่อเนื่องกับการลดจำนวนการใช้สื่อลงนี่คะถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนี่คะอันไหนจะทำให้บริษัทเนี่ยมีผลกำไรมากกว่ากันและเป็นว่าเพราะอะไรคะ
ครับ การลดการใช้สื่อ หมายถึงว่าลดงบประมาณในการใช้สื่อลงมาเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 3-4 เดือนแรกเนี่ยอาจจะมีกำไรเยอะเหลือเยอะเลยนะ เพราะคือเรื่องกระแสเก่ายังหากินกับบุญเก่าอยู่ไงกระแสเก่าแต่พอหลังจากนั้นถ้าเกิดมีบริษัทคู่แข่งเกิดขึ้นมากมายมากมาย คุณจะเหลือกำไรน้อยมากเนื่องจากยอดขายคุณต้องลดลงตามเพราะมีบริษัทอื่นที่เกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
สินค้าคล้ายๆคุณแต่โอ้โหแบบโหมสื่อน่าดูอย่างนี้กระชับพื้นที่อ่ะใช่ไหมครองพื้นที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดสมาชิกที่เคยใช้สื่ออย่างต่อเนื่องต่อเนื่องที่ได้รับผลพวงจากคุณใช้สื่อปุ๊บ เฮ้ยชักเจอคู่แข่งมาเบียดตลาดแล้ว ทางที่ดีบริษัทเราก็ไม่มีนโยบายแบบนี้อีกต่อเนื่องเขาก็ไปอยู่กับบริษัทที่มันกระแสแรงๆก็สินค้าก็ไม่ได้ต่างกันนี่ใช่ไหม
ค่ะ
คนมันก็ต้องเลือกอย่างนั้นในที่สุดยอดขายคุณก็ตกพอตกแล้วคุณจะหันมาใช้สื่ออีกไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายเลยนะเพราะช่วงแรกคุณแทนที่จะรักษาฐานที่มั่นหรือเติมเต็ม ยอดขายที่มีอยู่ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมคุณกลับไปชะลอการลงทุนลงเห็นไหม
ค่ะ
คุณจะเสียโอกาสอย่างมากๆฉะนั้นคนที่ไม่ใช้สื่อเคยใช้สื่อสำเร็จแต่เลิกใช้สื่อปุ๊บ กำไรคุณก็จะหดหายไปเรื่อยก็คงจะต้องกินบุญเก่านะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้นะคะการใช้สื่อต่างๆนะคะมีความจำเป็นหรือว่าช่วยนะคะให้ธุรกิจของคุณนะคะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะคุณกายไพรินนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการขอบคุณมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการผ่าทะลุขายตรงก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่นะคะวันนี้ดิฉันและก็ทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ